ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับ First แปดแปดครับ หาเกมเล่นกันจ้า บุษราคำไม่กวนสักวันจะตายไหมคะลูก คนดีของแม่ คนดีของแม่ คนจ่วย คนน่ารัก เงียวผี มีไฟที่จมูก มา สาวถ้ำอะไรบูด โรคจิต แมวผี บุษราคำเป็นแมวผี แมวผีชื่อบุษราคำอยู่กับ Truesure of aztec ขุมทรัพย์ให้ออเซก เสียงมา บูดเป็นอะไรลูก อยู่กับเฟิร์สแปดแปดนะฮะ วันนี้มีคลิปแจกไปแล้ว วันนี้ก็ มีคลิปแจกแล้วนะ อันนี้เราเล่นแบบ ต้องบวกเท่านั้น พี่น็อก everything เฟิร์สแปดแปดครับ ชัวร์แน่นอน เล่นมีได้มีเสียนะลูก เป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นนะคะ ไม่พร้อมอย่าเล่น เล่นไม่เป็นอย่ารินะคะลูก อย่ามุ่งเน้นอบายมุขลูกไปเน้นอวัยวะ แซบ <laughs> เฮียกูได้มาเฮีย ไปกันต่อค่ะ ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดีนะคะ แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาด่านะคะ ว่าเลวชาติอะไรอย่างนี้ ไปกันต่อค่ะ สาวถ้ำครับผม โอรารารา scatter สี่ตัวขึ้นไปเข้าสู่ feature free game ค่ะ ที่จริงไม่ต้องอธิบายกติกาหรอกเกมนี้เป็นเกมยอดฮิตเกมหนึ่งของ pg เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ปั่นไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะแบะแบะ แบะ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  ไม่ได้เรื่อง อีเฟิร์สมันจะไม่ได้เรื่องเกินไปแล้วนะ เขียวอ้อ ถูกอะไรได้วะ แจกคือ ถูกอะไรได้วะ ถูกอะไรต่อได้วะ มาต่อไหมอ่ะ แถวหนึ่งน้ำเงินแถวหนึ่งชมพูไม่มี ตัวที่ต้องการไม้สนีคลอยคาร์ด น้ำเงิน เขียวค่ะ กลับมาอยู่ใกล้เคียงจุดคุ้มทุนค่ะอยู่กับ Truesure of aztec ขุมทรัพย์ออสเทคสาวถ้ำ กับ First ผาดผาดจ้า แม่ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันนะคะว่าจะแตกไม่แตกเพราะกูก็ปั่นหาอยู่เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยชัวร์ เวลาแตกแล้วถอนได้แค่นั้นเองนะจ๊ะเน้นชัวร์ไว้ก่อน เพราะว่าแตกก็ไม่มีใครรู้ได้ต้องปั่นหาเอาอยู่แล้วนะคะกลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนค่ะมีคะแนนเข้ามา สามพัน ตอนนี้ขาดทุนเจ็ดคะแนนแล้ว โอระ ปั่นไปเรื่อยเปื่อย เกมที่ซื้อทุกเกมนี่อย่าซื้อนะคะลูก แต่กูก็หัวร้อนทุกทีซื้อตลอดรู้ทั้งรู้นะบางทีอ่ะ มีลูกขอเกมไม่หลายเกมนะขอไม่เล่นก่อนนะคะตอนนี้ ก็มีอะไรวะคริปโตโก ขอคริปโตมาแหม ขออะไรไว้อีกหลายเกมทีเดียวไม่จำอ่ะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่เล่น ลูกขอเกมหาเลยมีแต่เกมยากๆวันนั้นก็ว่าไปเลยนะว่ามึงขอเกมแบบนี้ขอให้ไปตายหรือไง นางก็บอกว่านางเล่นแล้วไม่แตกไงก็เลยมาขออีสัตว์ มึงเหี้ยนะอย่างเงี้ย มึงคิดว่ากูปั๊มแบงค์ได้เองเหรอ กูปั๊มแบงค์เองไม่ได้ มึงต้องมาบอกเกมที่มีความหวังสิหรือว่าแตกมาแล้วก็มาบอกกัน ถ้าเกิดกูเจ๊งกูไม่ได้แจกนะคะ อีสัตว์ ขอด่าหน่อยเถอะ บูดอะไรลูก หนูจะโดนตีนะคะเปียๆเจ็บๆเลยนะบูด อะไรลูก บูดจะโดนตีเปียๆแล้วนะ แม่เล่นอยู่บูดมากวนเนี่ยต้องโดนตีเปียๆไหมคะ เปียๆเลยนะ มึงคิดว่าลูกจะกลัวกูไหม <laughs> จะมีคลิปแจกอยู่วันละคลิปนะฮะถ้าแตกนะแต่ถ้าไม่แตกก็ไม่มีอีสัตว์ กูจะเอาจากไหนมาแจกอีเหี้ยกูโดนแดก คิดถึงหลักความจริงหน่อยค่ะ ไม่ใช่รีบสันแต่ว่าจะเอาอย่างเดียวลูกอีหนอแตก บางทีแม่งอีอีพวกขี้ขอนี่น่าเบื่อเหมือนกันนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกูไม่ค่อยแจกไงแต่ก่อนกูแจกบ่อยไป แจกยันทองนู่น แต่พอเจออีขี้ขอพวกนี้กูรำคาญกูไม่แจกหีแม่งกูโมโห จะมาพูดว่าช่องอื่นเขายังแจกก็แล้วแต่ช่องอื่นสิ แต่ดูช่องนี้ก็ดูแค่นั้นไม่ดูไม่ดูช่องนู้นแค่นั้นเอง ผีแตก ปากเป็นแท้ และนี่คือเห็นว่าไม่ได้แจกนานแล้วก็เลยแจกซะหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดเจอพวกอีปากหอยปากปูปากหีปากแตกอย่างนี้กูก็เลิกแจกเหมือนเดิม จะหายไปอีกอะ น่ารำคาญแท้อีพวกขี้ขอนี่ มา อะไรลูกบูธ ร้องเอาอะไรนี่คะคนดีแม่โดนแดกอยู่นะคะลูก มาอยู่ข้างๆแม่นี่มามาให้กำลังใจนี่แม่นี่มาเร็วคนดีมาเร็ว จ๋า เดี๋ยวบุตรจะโดนตีนะคะบุตรกวนแม่นี่ แม่ผี ขา เอาอะไรลูกถึงจะเอาอะไรลูกอืมคนดีของแม่ มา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 คนดีมาอื้อจึ้ง อะไรลูกหืม อะไรคนดีของแม่ แม่ปั่นก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะได้สิลูก ถึงบุตรจะห้ามแม่ก็จะปั่น อืม บุตรไม่กวนแม่นะคะคนดี ไปกันต่อนะคะเฮ้ยฟรีเกมมันจะลงไหมนี่ มันเหมือนให้แค่คืนทุนนะเกมนี้น่ะ หลังจากนั้นคือแม่งคือแบบแข็งขืนมากอะ อะไรลูกสาว อีโรคจิต โรคจิตชื่อบุษราคำ ผูกอะไรได้วะนะเอ้ยน้ำเงิน น้ำเงินเท่านั้น knock everything งิงงิง เอาจ้าคือ ยังขาดทุนอยู่นะฮะไปกันต่อเอ้ยอย่าพูดว่าขาดทุนไม่อยู่ในจุดคุ้มทุน <laughs> บูดอะไรลูก อะไรสาวอืมคนดี อ่าอันนี้ได้อยู่แม่ บุษราคาม เอ็ดไหมอ่ะ บูดอะไรเนี่ยหืม กวนประสาทร้องเงียวเงียว ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงเงียวนะ มาอยู่ในจุดคุ้มทุนนิดนึง ยังอยู่ใกล้เคียงนะฮะ ถูกเอต่อลงไหมอะลงไปเลยมันจบจบไป ถูกน้ำเงินต่อค่ะ มีน้ำเงินมาเติมไหมล่ะแถวหนึ่งแถวสองนั่นคิงก็ได้ อ่ะมีคิงมาเติมนะฮะ เฮ้ยมันหลายตาแล้วนะลูก ครึ่งคอนจอน่ะถูกม่วงต่อค่ะโอ้ยอีวายป่วงมาแทน อีวายยังคาอยู่แบบนี้สแคทไม่ลงแล้ว เห็นความมุ่งมั่นของแม่งแล้ว โอ้ยครึ่งคอนจอขยับตั้งหลายรอบสแคทตัวเดียวให้กูไม่ได้ ค่ะลูก อะไรลูกสาวคนดีของแม่ โรคจิตอ่ะบุตรโรคจิต โอระ อยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะไปกันต่อ First แปดแปด ค่ะ First แปดแปด มั่นใจได้แน่นอนถึงจะเพิ่งเปิดแต่ไม่โกงแน่นอนค่ะเพราะเขาคือแอมเบลิสเก่านะฮะแค่นั้น เดี๋ยวหาว่ากูรู้ได้ยังไง มีชื่อเสียงมายาวนานการันตีตัวเองได้อยู่แล้วแหละ เฮ้ย ดีสุดคือเท่าทุนแค่นี้บอก เดี๋ยวนี้ พี จี ยืนนานแท้ ยืนกันแบบปวดขาน่ะ ไม่ต้องเล่นใหญ่รัชดาลัยนะลูก พี จี ตอนนี้เล่นเล็กๆยืนนานๆกูเพิ่งจะมาบรรลุธรรมได้ก็คือหลังจากโดนแดกไปหลายหมื่นแล้ว แม่ได้แม่เสียแม่ลงให้ดูหมดนะลูก ไม่ต้องห่วง ที่กูไม่ไลฟ์สดเพราะกูขี้เกียจเฉยๆแค่นั้น ค่ะ อะไรเขา แมวอะไรไม่มีแมวไม่ได้เลี้ยงแมว มีแต่ลูก กับหลาน แมวไม่มีบ้านนี้ไม่เลี้ยงแมว ขาสาว เจ้านางน้อยบุษราคำของแม่ อ่ะจะตั้งใจเล่นแล้วอยู่กันมายาวนานแล้วนะฮะ ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วตั้งใจจริงจัง บุตรนอน ไม่กวนนะคะลูก แม่ใช้สมาธินะคะ อย่าทำให้แม่สมาธิแตกนะลูก มันใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก แม่ต้องมีสมาธิค่ะ กูถือว่ากูเตือนแล้วนะ ว่ามันเล่นมีได้มีเสียนะลูกใช้สตังค์จริงเล่นนะเกมพวกนี้ ไม่พร้อม หรือว่า ใดๆอย่าเล่นนะลูก เล่นไม่เป็นดูเฉยๆลูกไม่ต้องหัดไม่ต้องรินะคะ เตือนกันแล้วนะ ส่วนใครที่เล่นอยู่หาที่ชัวร์ๆก็ตรงนี้ เฟิร์สแปดแปดเอ้ยเฟิร์สแปดแปดไม่ใช่แอมบิลิเก่าแอมแซบเก่า แม่พูดผิดขออภัยด้วยค่ะ แซบแซบแซบเก่า แต่แซบก็เปิดมานานนะเป็นปีๆ กูรักของกูมาเป็นปีๆเสียงอีพิไล <laughs> ค่ะลูก บัมสลักขุดไม่กวนแม่นะคะ บัมสลักขุด โอดะ เฮ้ยอะไรก่อน ดีสุดคือคืนทุนซ้ำนั่นตี แสดงว่าอีถ้ำเดี๋ยวนี้ บ่แตกตี มันเคยเป็นลูกสาวหลาคนดีคนน่ารักของแม่เลยนะนี่ถ้ำนี่ โอ้มันเคยเป็นลูกรักนะแต่ตอนนี้มึงคือแบบเหี้ยจัง เฮ้ยจะลงไหมก่อน ยังไง โอ้โหเอ็ด สามัคคีเภสัชเลยมึงอีห่า ซีมาโลชั่นปะวะสามัคคีเภสัช <laughs> เคยฟังแต่สมัยอยู่ในทรานซิสเตอร์ไงมึงสามัคคีเภสัชสามัคคีเภสัชนั่น เอ็ดครับ มีอย่างอื่นเสริมไหม โอ้โหแจ็คอุดน้ำเงิน แจ็คบานตะกึกยัง ให้มันได้เรื่องได้ราวหน่อยค่ะ โอ้ลำบากจริงๆเป็นแม่แมวเนี่ย หงุดหงิด สิ่งแม่ทำไมเนี่ยคนดีของแม่ จะเอาอะไรคะสาว ขาดทุนพันหนึ่งเออไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนพันหนึ่งนะฮะ พี่เกมไม่คิดจะลงจริงเหรอ โอ้ยลงเว้ย โอ้ย ตอนนี้ขาดทุนอยู่พันสองนะฮะ ฟรีเกมลงละที่สามสิบ แต่จะให้อะไรหรือเปล่านะ เพราะอีถ้ำก็ผีเข้าผีออก แล้วยังไงคะ โอ้สิบ โอ้ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นแจ็ค น่าจะว่าวหมดแล้วที่เหลือนี่ นั่น ลูกกอกลูกเกือกิ้งกากกิ้งกือกิ้งกากกิ้งกือ แมมครับ เอาแมมครับ เอ็ดครับ เขียวเลื่อนมาครับ แจ็คแถวหนึ่งไม่มี มีกำไรนิดหน่อย เขียวครับ แจ็คครับสิบแถวหนึ่งไหมอะเอ็ดด้วย เออเฮ้ย ลงยากแต่บึ้มบ้าม ถึงได้บอกว่า เกมพวกนี้ถ้ามีให้ซื้อนะคือหลอกต้องปั่นลงเองนะลูก เปลี่ยนแป้น โอระ อีกนิดนึงนะให้กำไรสักสองพันเลิกเลยจริงๆสัญญาได้เกตคนนี้นาลีทุนสามกำไรสองถือว่าเลิศ อีกนิดนึงให้เถอะ ให้เถอะขอร้อง ให้หน้าอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะ จะให้ก็ให้นะสู่นะอย่ามาร่ำไรนะคะ แต่ห้าพันเลิกจริงๆสัญญาด้วยเกตคนนี้นารีอ่ะ เฮ้ยไม่ให้จริงเหรอ อีกนิดนึงก็ไม่ให้เหรอ อ่าได้แค่นี้ก็เอา กำไรก็คือกำไรนะฮะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ First แปดแปดนะคะนะคะแอมแซบเก่านะจ๊ะชัวร์แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ